ผมเข้าใจว่าเขาตัดสินบน มีประเด็นความนึกคิดทางการเมืองเข้ามาด้วยหรือเปล่า นะฮะคำตัดสินเนี่ยมัน ไม่ใช่ว่าพอตัดสินมาแล้วเนี่ยสังคมต้องรับฟังอย่างนั้น สังคมต้องรู้สึกด้วยว่าคำตัดสินนั้นถูกหรือไม่ผิด แต่ว่ากฎหมายจะมาอ้างว่ากฎหมายปิดปากเมื่อตัดสินแล้วห้ามวิพากษ์วิจารณ์ นะฮะ
ไม่ใช่
วันนี้เนี่ยในเชิงเนี่ยท่านตัดสินเราก็ฟังแต่ความรู้สึกเนี่ยของประชาชนเนี่ยเขาก็มีเหตุผลที่จะมาถามว่าเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้ ใช่ไหมฮะเพราะณวันนี้ทุกวันเนี่ยเกิดช่องว่างนะ ใช่ไหมฮะคนเป็นสสเนี่ยถือหุ้นสัมปทาน นะถือมาก่อนตอนนี้สสสวเนี่ยถือมาก่อนเท่าไหร่ก็ได้นะ
อืม
เพราะไม่มีเส้น 5% บังคับเหมือนคนเป็นรัฐมนตรี
อืม
เห็นไหม ตอนนี้มันก็จะเกิดปัญหา ว่าการบังคับใช้กฎหมายตามเจตนารมณ์เนี่ยไม่ถูกแล้ว
เพราะว่า
แต่ว่าในที่สุดเนี่ยตอนนั้นร้องเนื่องจาก คนเข้ามาเป็นนักการเมืองเนี่ย คืออยากเป็นก็อยากเป็นอยากรวยก็อยากรวย ใช่ไหมก็ถือหุ้นพวกนี้อยู่แล้วก็ไม่อ่านข้อกฎหมายให้ดีพอเราร้องขึ้นไปเนี่ยพรรคพวกก็ บางท่านก็โกรธมาก <laughs> ถึงออกวาจาที่ไม่สุภาพ
อืม
กับผมเนี่ยนะผมก็บอกใจเย็นๆ ไปคอยสู้ให้ดีแล้วกันนะฮะแต่เมื่อกกต.เนี่ยชี้ออกมาเนี่ยร่วมร้อยนะ แต่ศาลรัฐธรรมนูญไปกรองมาเหลือ6
อืม
ใช่ไหมเพราะถ้าเป็นไปตามมติกกต.ผมเชื่อว่ารัฐบาลอภิสิทธิ์วันนั้นล่
อืม
มแน่นอน นะเพราะเสียงมันขาดขณะที่ มีคนอื่นมาย้ายพรรคย้ายอะไรตอนหลังคดียุบพรรค3พรรคไปแล้ว นะอันนี้มันก็ทำให้เราอดคิดไม่ได้ว่ามันมีปัจจัยอื่นเข้ามา หรือเปล่า
อืม
นะฮะนี่คือกระบวนการอย่างเรื่องหลังสุดเนี่ยผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยกรณีของ คุณณัฐวุฒิอย่างเงี้ย
คุณนัท อืม
ใช่ไหมก็ชี้ว่าคุณณัฐวุฒิเนี่ยบอกว่ามีคดี ผมก็นึกถึงคุณธีรเดชมีเพียรขึ้นมาทันที นะคุณธีรเดชมีเพียรเนี่ยถูกนะอัยการฟ้องอยู่ นะครับกรณีที่คุณธีรเดชคุณปราโมทแล้วก็คุณพูนทรัพย์ปิยะอนันต์อะไรเนี่ย นะ3คนสมัยเป็นผู้ตรวจการแผ่นดินขึ้นเงินเดือนตัวเอง
อืม
นะครับแล้วศาลฎีกานักการเมืองก็ตัดสินปปช.นะศาลอาญาต้นก็ตัดสินกกต.ชุดท่านอภิชาติท่านวาสนา นะไปแล้วว่ามีความผิดขึ้นเงินเดือนตัวเอง อันนี้ก็ถามผู้ตรวจการแผ่นดินแล้วมาตรฐานตรงนี้ท่านอยู่ไหน หรือผมร้องไว้ว่าคุณรสนาไปขึ้นเวทีพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งขัดข้อบังคับของวุฒิสภาเองข้อ9เนี่ยที่ว่าสมาชิกจะต้องวางตัวเป็นกลางทางการเมือง การไปนั่งอยู่ในเวทีพรรคประชาธิปัตย์ ถือว่าขัดจริยธรรมไหม
อืม
ท่านไม่พูดถึงเลยท่านพูดแต่ก็อะไรที่เป็นเรื่องร้องนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยท่านจะออกมาโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้
ทันที
แล้วความเป็นกลางของผู้ตรวจการแผ่นดินผมไม่สงสัยได้ยังไง
อืม
ถูกไหมฮะอันนี้ผมก็ถามว่า ท่านปฏิบัติหน้าที่เนี่ยเที่ยงธรรมหรือเปล่า ผมมีสิทธิ์สงสัยท่านเพราะอะไรเพราะท่านเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ใช่ไหมฮะประชาชนก็จะติดตามอยู่ ใช่ไหมถ้าท่านหยิบบางเรื่องขึ้นมาเนี่ยทำอย่างกระทันหันเลยผมก็ถามว่าคนเป็นสมาชิกวุฒิสภาซึ่งได้คะแนนเลือกตั้งที่หนึ่งของประเทศไทยต้องเลือกจากกทม
อืม
กับคนเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยสถานะเราถูกแบ่งแยกแตกต่างกันได้หรือ เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองด้วยกัน
อืม
วิธีการตรวจการประชาสัมพันธ์ของท่านทำไมต่างกัน
อืม
นี่ก็เป็นข้อสงสัยที่ถามฝากสื่อไป แต่ด้วยความเคารพนะทั้งคุณผานิชคุณศรีราชาก็รู้จัก
อืม
แต่คนมาใหม่เนี่ยผมไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่
อืม
แต่ผมถามแบบตรงไปตรงมา
อืม
ถามแบบจนไม่มี ก็ยังไม่ทราบนะคือทั้งศาลรัฐธรรมนูญ กกต.ปปช.ผู้ตรวจการแผ่นดินสักวันหนึ่งก็ส่งตัวแทนมาอย่างละคนคนคนแล้วมานั่งถกกระเรืองไกรผ่านสื่อก็น่าจะดี
อืม
ใช่ไหมเราจะได้ถามว่าที่มาที่ไปในการทำหน้าที่ของท่านเนี่ย ผมเองก็เคยเป็นนักการเมืองผมเองก็เคยให้ท่านตรวจสอบ
ครับ
บางครั้งท่านก็ตรวจสอบผมโดยที่ว่าผมก็ไม่เห็นด้วยแต่ผมก็ไปสู้หลุดจากศาล
อืม
นะผมรับได้ทุกรูปแบบ นะแต่ว่าท่านพร้อมที่จะเปิดให้เปิดใจให้กับสื่อมวลชนนะครับ
ครับแล้ววันนี้ที่มีประเด็นเรื่องการจะ กำลังจะแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา291แล้วคราวนี้ประชาธิปัตย์เขาจะพูดอยู่3ประเด็นคือห้ามแก้หมวดเกี่ยวกับกษัตริย์
ครับ
ห้ามแก้เกี่ยวกับหมวดองค์กรอิสระกับอันที่3คือ ก็เขาก็ใช้คำตรงๆเลยครับว่า เขาเรียกอะไรนะ แก้กฎหมายเพื่อพาทักษิณกลับบ้าน
ให้แก้ให้ทักษิณ
โอเค1กับ3เราไม่แตะเพราะหมวดกษัตริย์กับทักษิณยังไงมันไม่เกี่ยวอยู่แล้ว
คือจริงๆทั้ง 3 หมวดที่พูดกันมาเนี่ยนะในรัฐธรรมนูญไม่ได้ห้ามเลย
ประเด็นอัน ใช่
ไม่ได้ห้ามเลยนะ
ใช่ครับ
ครับและในสสร50เนี่ยก็พูดถึงหมวดกษัตริย์มาก่อน
ใช่
นะครับแต่เป็นเรื่องของการถวายสัตย์หรืออะไรสักอย่างเคยพูดถึง
ก็ ไปว่ากัน
นะครับตอนนี้ว่ารัฐธรรมนูญ50ที่เราทุกคนเนี่ยยึดถือปฏิบัติห้ามไว้2เรื่อง นะครับคือห้ามแก้รัฐธรรมนูญแล้วมีผลเปลี่ยนแปลงรูปของรัฐ
อืม
นะเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
อืม
เขียนอยู่แค่นี้
อืม
อันอื่นไม่มี
อืม
นะเพราะฉะนั้นไอ้คนที่จะไปบอกว่าคุณจะห้ามแก้มาตรา3ถึง309มาตราใดในมาตราหนึ่งที่คุณเห็นอยู่เนี่ย ถามว่า คุณพูดออกมาได้ยังไง ในเมื่อรัฐธรรมนูญ50ไม่ได้ห้ามไว้ พูดได้ยังไง
อืม
ต่อให้เขาไม่ยื่น291เพิ่มหมวดนะ
อืม
เขาจะใช้สิทธิ์แก้ตั้งแต่มาตรา3จนถึง309ก็เป็นสิทธิ์ถ้าเสียงข้างมากเขาพอ
ก็ทำได้ อืม
ถ้าที่ประชุมรัฐสภาเกินกึ่งหนึ่งเห็นด้วยจะให้แก้ นะฮะเพียงแต่วันนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าทางพรรครัฐบาลเนี่ยเขาไม่อยากให้เกิดข้อกล่าวหาว่าเอาเสียงข้างมากลากไป
อืม
เขาเลยอยากจะให้ประชาชนเนี่ยนะฮะเป็นคนเลือกสสรเข้ามาแล้วเขาก็จะเลือกส่วนหนึ่งสัก22คนเข้าไป
ใช่ครับผม ครับผม
ใช่ไหมไอ้ตรงนี้ผมนึกมีความสนใจว่าผมถ้าผม
ครับผม
ดูแล้วเนี่ยผมไม่ติดขัดอะไรผมอยากจะสมัครเข้าไปด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าจะอยู่ในด้านไหนเท่านั้นเอง
โอ้ดีครับ อืม แล้วคราวนี้ตรงองค์กรอิสระที่พรรคประชาธิปัตย์บอกว่าห้ามแตะ เราต้องมานั่งคิดแล้วแหละ
ก็นั่นสิคือไม่ใช่ไอ้สิ่งที่ท่านพูดมาทั้งหมดเนี่ยในรัฐธรรมนูญเขียนตรงไหนว่าห้ามแตะ
ใช่ แล้วถ้าเกิดความเห็นส่วนตัวท่าน
มันเป็นเรื่องของที่คุณฝันกลางแดดอ่ะ เข้าใจไหม คืออะไรที่คุณไม่ถูกใจคุณก็ไปเที่ยวห้ามคนนู้นคนนี้
อืม
แล้ววันที่คุณแก้รัฐธรรมนูญน่ะ
อืม
คุณเคยพูดเองว่าพวงใหญ่ดีกว่าพวงเล็ก
อืม
ฮะแต่บทคุณจะอยากแก้คุณก็แก้
อืม
ใช่ไหมฮะ
วันเดียวผ่านสามวาระรวดเลย
ใช่ แล้วนั่นไม่เรียกว่าพวกมากลากไปเลย ไปจำประวัติศาสตร์ตัวเองหน่อย นะไม่ใช่ออกรายการฟ้าอะไรออกมาได้แต่พูดเป็นต่อยหอยทุกวัน
ท่านดูป่ะฮะ
พูดจน ผมเนี่ยติดตามหมดทุกคน นะครับคนที่ด่าผมว่าผมก็ติดตามเมื่อไหร่เข้าข้อกฎหมายผมก็ล่อเอา
อืม
ผมก็มีสิทธิ์ที่จะปกป้อง ตัวผมถูกไหมฮะแต่ว่าอันไหนที่พอว่าฟังได้นะคือไม่ใช่ว่าเราไปนั่งอ่านแต่คนชื่นชมไม่ได้มันก็อ่านหมด
อืม อืม
ไม่รู้เขาไม่รู้เราเนี่ยเราลบกับพวกนี้ไม่ได้หรอก
ครับ
นะฮะผมดูหมดจะสื่อค่ายไหนเขียนยังไงเขียนผิดเขียนถูกเนี่ยผมรู้หมด นะครับอย่างนี้ยังพูดได้เลยบางทีนะ ชื่อผมสะกดผิดสะกดถูกผมตีก๊อปกับคนนู้นคนนี้เนี่ยนะข้อมูลมันไม่ใช่
อืม
นะครับสื่อใหญ่ๆเลย บางทีเคยลงมาหลายปีก่อนบอกผมเนี่ยไปตีก๊อปมึงจนถึงวันนี้ยังไม่เคยตี
ตีกอล์ฟเป็นไหมครับตกลง
คือผมเนี่ยชอบเล่นแต่ผมเนี่ยไม่แบกยังไม่เคยแบกถุงก๊อปไปออกนอกประเทศเลย
อืม
นะครับเพราะนั้นไอการมาเขียนข่าวแล้วอ้างแล้วก็เขียนนามปากกาเนี่ยนะกล้าๆหน่อยเอาหลักฐานดีๆหน่อย นะฮะถ้าใช่เดี๋ยวผมจะยอมรับ มา เอานะ
ได้ได้ได้ แล้วท่านจะ